สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ นี่ตรงหน้านี่คือเปลือกไข่เนาะ เวลากินไข่เสร็จแล้วอย่าทิ้งนะครับ เปลือกไข่เก็บไว้นะ เราจะต้องทำการนำมา แช่น้ำอย่างนี้ นี่ ทดลองแล้วนะครับ สูตรนี้ดีแน่นอน นำมาแช่น้ำ ตากไว้อย่างนี้นำมาทำการบดละเอียดด้วยการตำ สูตรนี้มันจะไม่มีมดขึ้นนะครับ แต่ถ้าอยากเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเปลือกไข่ของเรา ให้เพื่อนใช้ตัวนี้ควบคู่ด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตจากผงชูรสนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการเร่งยอด เร่งอัตราการแตกยอด เร่งใบได้ดีมากหนึ่งกระถางโรยสัก 1-2 ช้อนโต๊ะพอนะครับ ไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็รดน้ำเข้าไป ทีนี้มันก็จะค่อยแทรกซึมลงไปในกระถางของเรานะครับ นี่ ข้อดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเรานำเปลือกไข่ไปตากแดดนำไปล้างน้ำแล้วก็ตากแดดให้แห้ง นำมาใช้มันจะไม่มีพวกหอยทากนะครับ ถ้าเพื่อนไม่นำไปล้างน้ำหอยทากมันจะมากินเยื่อไข่นะ